จากแต่ง ฟอร์จูนเนอร์ นะครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูไฟเลี้ยว ตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวที่ติดตั้งอยู่ในตัว GRsport นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยววิ่งของแท้ศูนย์นะครับ ที่ร้านก็จะติดตั้งตัวงานแท้เท่านั้นนะครับ ก็ จะวิ่งแล้วก็ดีกว่าที่จะไปแปลง จากที่มันไม่วิ่งให้มันเป็นวิ่งอันนั้นนะมันจะวิ่งแล้วมันไม่เหมือนนะครับ สู้ งานแท้ ที่วิ่งแบบจริงๆไม่ได้นะครับ ดังนั้นก็จะแนะนำให้ใช้ของแท้จะดีกว่านะครับ ดีกว่าแน่นอนนะครับ ก็ 1ทนทานกว่า แล้วก็วิ่งเหมือนสวยงามกว่านะครับ เวลาเราใส่ติดตั้งเข้าไปก็ จะเหมือนเป๊ะนะครับ ตัวนี้ติดตั้งอยู่ ในตัว Leader นะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้แปลงมาแล้วนะจาก Leader แปลงเป็น GR เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าไฟเลี้ยวมันกระพริบเนาะทีนี้ ลูกค้าก็อยากใส่ที่มันเป็นเหมือนตัว GR เลย ดังนั้นเราก็เบิกงานแท้มาใส่ให้นะครับ ก็ตัวนี้จะวิ่งแล้วก็เหมือน มากกว่าดูภายนอกแล้วก็คือตัวนี้เป็น GR เลยนะครับ ดูแบบ มาดูไม่ออก เรียกว่ามองกันไม่ออกเลย เพราะว่า มองแล้ว ไฟเลี้ยววิ่งเป็น GR เลยดังนั้นก็จะสวยงามกว่านะครับ แปลงแล้วก็จัดให้สุดไปครับ